ช่วงนี้เหนื่อยไหมครับ ผมถามไม่ได้ต้องการคำตอบนะ แต่อยากถามให้เสียงมันดังก้องเข้าไปในใจคุณ มีใครบ้างไหมครับ ที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้ รู้สึกว่าตัวเองพยายามแทบตาย สุดท้ายก็สู้เขาไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนห่วย ที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมอยากบอกว่ายินดีด้วยครับ คุณไม่ได้ฟังผิดครับ ผมยินดีด้วยจริงๆ เพราะความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกตอนนี้ คือหลักฐานว่าคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างครับ คนที่ไม่เคยแพ้ คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยต่างหาก ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาสอนวิธีชนะนะครับ โลกนี้สอนวิธีชนะกันมาเยอะแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแพ้ครับ เราจะแพ้ยังไงให้ใจไม่พัง เราจะลุกขึ้นมาจากกองซากปรักหักพังของความฝัน ให้สง่างามกว่าเดิมยังไง ด้วยปรัชญาเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Kintsugi ครับ ใครพร้อมจะเยียวยาหัวใจตัวเองแล้ว พิมพ์คำว่าพร้อมบอกผมในคอมเมนต์หน่อยครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าในสมัยโชกุนของญี่ปุ่น มีท่านโชกุนคนหนึ่งทำถ้วยชาใบโปรดตกแตก เพลง ถ้วยใบนี้สำคัญมาก ท่านเลยส่งกลับไปให้ช่างที่จีนซ่อมให้ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือถ้วยที่ถูกเย็บด้วยลวดเหล็กดูน่าเกลียดมากครับ ช่างญี่ปุ่นเห็นแล้วรับไม่ได้ เขาเลยลองหาวิธีใหม่ แทนที่จะพยายามซ่อมรอยแตก หรือทิ้งมันไป เขาตัดสินใจเอายางรักผสมผงทองคำมาเชื่อมรอยแตกเหล่านั้น กลายเป็นว่าถ้วยใบนั้นกลับมาสวยงามกว่าเดิม มีเส้นสายสีทองผ่าน และกลายเป็นถ้วยที่มีใบเดียวในโลกที่ประเมินค่าไม่ได้ นี่คือปรัชญา Kintsugi ครับ มันสอนเราว่าอย่าทิ้งชีวิตที่พังทลายครับ บาดแผลของคุณ ความล้มเหลวของคุณ การถูกปฏิเสธ การตกงาน หรือการอกหัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตำหนิที่ต้องอับอาย แต่มันคือรอยทองคำที่จะทำให้ชีวิตคุณมีเรื่องเล่าที่งดงามที่สุด ถามตัวเองดูครับ วันนี้คุณกำลังพยายามซ่อนรอยแผลของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณอายที่สอบตก อายที่ธุรกิจเจ๊ง อายที่สู้เพื่อนไม่ได้ ฟังผมนะครับ รอยแผลเหล่านั้นแหละครับ คือเสน่ห์ของคุณ มันบอกโลกว่าฉันผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ และฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ภูมิใจเถอะครับ แต่ผมเข้าใจครับ พูดมันง่าย แต่ตอนเจอมันเจ็บเจียนตาย ทำไมสมองเราถึงรับมือกับความพ่ายแพ้ได้ยากนัก ในทางจิตวิทยา มันมีสิ่งที่เรียกว่า loss aversion หรือการเกลียดความสูญเสียครับ มีงานวิจัยบอกว่าความเจ็บปวดจากการเสียเงิน 100 บาท มันรุนแรงกว่าความดีใจที่เก็บเงินได้ 100 บาทถึง 2 เท่า สมองเราถูกออกแบบมาให้จำเรื่องแย่ๆแม่นกว่าเรื่องดีๆ เพื่อให้เรารอดตายในสมัยโบราณ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณนอนไม่หลับเพราะมัวแต่คิดวนเวียนเรื่องที่ทำพลาด คุณไม่ได้บ้าครับ คุณแค่เป็นมนุษย์ สมองคุณกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ แต่จุดตายมันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้สำคัญมาก ฟังดีๆนะครับ คนส่วนใหญ่ชอบเอาผลลัพธ์ไปผูกกับตัวตน ถ้างานล้มเหลว เราจะคิดทันทีว่าฉันมันคนล้มเหลว ผิดครับ ผิดมหันต์ งานล้มเหลวก็คืองานล้มเหลว คุณแค่ทำพลาด ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนพลาด แยกให้ออกครับ เหตุการณ์ไม่ใช่ตัวตน ในครึ่งหลัง ผมจะบอกวิธีตัดเชือกเส้นนี้ออก และวิธีใช้ทองคำเชื่อมใจให้กลับมาแกร่งกว่าเดิม ใครที่เริ่มเห็นแสงสว่างรำไรรำไรแล้ว ช่วยกดหัวใจส่งมาให้ผมหน่อยครับ เอาล่ะครับ พอเราแยกตัวตนออกจากความล้มเหลวได้แล้ว ขั้นต่อไปเราจะเริ่มลงมือซ่อมถ้วยใบนี้กันครับ ด้วยปรัชญาที่ชื่อว่า Amor Fati หรือจงรักในชะตากรรม คนทั่วไปเวลาเจอเรื่องร้ายๆ จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมฉันต้องตกงาน ทำไมฉันต้องป่วย คำถามนี้ยิ่งถามยิ่งเจ็บครับ เพราะมันคือการเล่นบทเหยื่อ แต่คนที่มีหัวใจแบบ Kintsugi เขาจะเปลี่ยนคำถามครับ เขาจะบอกว่าขอบคุณนะที่มันเกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์นี้แหละคือไฟที่จะหลอมให้ฉันกลายเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ขึ้น ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณสิครับ ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในอดีตดู วันที่คุณร้องไห้หนักที่สุด วันที่คุณถูกไล่ออก ถ้าวันนั้นไม่เกิดขึ้น คุณจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งในวันนี้ไหม คุณจะเข้าใจโลกแบบนี้ไหม นั่นแหละครับ คือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในกระดาษห่อที่ชื่อว่าความทุกข์ จงโอบกอดมันครับ อย่าแค่ทนกับมัน แต่จงรักมัน ทีนี้สำหรับใครที่กำลังท้อแท้ คิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันมันไม่เก่ง ผมขอฝากคำคำหนึ่งครับ เป็นคำสั้นๆ แต่ทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือคำว่า ยังครับ เวลาคุณบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ สมองคุณจะปิดประตูทันทีครับ จบข่าว แต่ถ้าคุณเติมคำว่ายังเข้าไปข้างหลัง ฉันทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะ ความหมายเปลี่ยนทันทีครับ มันแปลว่า ตอนนี้อาจจะทำไม่ได้ แต่ในอนาคตฉันทำได้แน่ แค่เติมคำว่ายัง คุณกำลังบอกสมองว่า เฮ้ย ไปหาหนทางมาสิ ไปฝึกมาสิ รอยร้าวในใจคุณ มันยังไม่หายดี แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีวันหายดีครับ ให้เวลามันหน่อย รอให้ทองคำมันเซ็ตตัวครับ พรุ่งนี้ตื่นมา ถ้าเจอปัญหาอะไร อย่าพูดว่าทำไม่ได้ ให้พูดว่าฉันแค่ยังไม่รู้วิธี เดี๋ยวก็รู้ ลองดูครับ พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา เราเรียนรู้วิธีมองบาดแผลให้สวยงามแบบ Kintsugi เรียนรู้วิธีรักในชะตากรรมแบบ Amor Fati และเรียนรู้ที่จะใช้คำว่า "ยัง" เพื่อเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ ผมอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ครับ ถ้วยชาที่สมบูรณ์แบบไร้รอยขีดข่วน มันอาจจะดูสวยดีตอนวางอยู่บนชั้น แต่มันไม่มีเรื่องราวครับ มันจืดชืด เทียบกับถ้วยที่ผ่านร้อนผ่านหนาว แตกสลาย และถูกซ่อมด้วยทองคำ ถ้วยใบหลังนี้ต่างหากครับ ที่มีคุณค่าและน่าจดจำที่สุด คุณคือถ้วยใบนั้นครับ รอยแผลเป็นที่คุณมี ความผิดหวังที่คุณเจอ มันไม่ได้ทำให้คุณราคาตก แต่มันทำให้คุณเป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่มีชิ้นเดียวในโลก อย่าซ่อนมันครับ ภูมิใจในบาดแผลของตัวเอง แล้วออกไปใช้ชีวิตให้โลกเห็นว่า คนที่เคยพังทลายกลับมาส่องสว่างได้สวยงามแค่ไหน ถ้าคลิปนี้ช่วยเยียวยาใจคุณได้ ช่วยพิมพ์คำว่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ให้ผมชื่นใจในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่หัวใจแข็งแรงครับ สวัสดีครับ